สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบ Direct Injection พร้อมเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ แรงจัดประหยัดคุ้มด้วยแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรง สาม สูบพร้อมเทอร์โบชาร์จนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า ด้านหลังคันนี้เราติดตั้งเป็นผานไถนะคะ เป็นผานพวนหกใบยี่สิบสอง ของใหม่จากค่ายนาซาให้ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรารถสภาพสวย สมบูรณ์พร้อมใช้นะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ สภาพยางงามๆนะคะ ตัวนี้ยางดีคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะ สภาพยางนี่สวยมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวนี้สีสันสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้ รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ราคาไม่แพงด้วย สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะ แทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ เครื่องยนต์เป็นดีเซลสามสูบ สวยเดิม ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมนะคะ แบตเตอรี่จัดแบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วยค่ะ รุ่นนี้เป็นสามสูบพร้อมเทอร์โบ เรื่องของความแรงไว้ใจได้เลยนะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ ชั่วโมงทำงานนะคะ คันนี้ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ นี่ค่ะ รถสวยนะคะทำงานน้อย ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะทำงานมาน้อยนะคะ ห้าร้อยหกสิบ กว่าชั่วโมง ระบบเกียร์ค่ะ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัว ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวหลังคางามๆค่ะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ สีสันสวยเดิมสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ท่านใดที่มองหา NT ห้าสี่ศูนย์ แบบสวยเดิมมีเข้าอีกหนึ่งคันค่ะ ยางเดิมๆคู่ตัวทั้งสี่เส้นนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อสีสันสวยเดิม ด้านท้ายงามๆเลยนะคะ พี ที โอ พร้อมปั่นค่ะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินนาและผานไถใหม่ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ